โหลดหนัง VR เข้าไปเองดูได้ ผมเจอยูฮาโตโน่ทุกวัน eimi fukada เราทักทายกันเราคุยกันเขามากระซิบข้างหูผมเนี่ยภาพ AV ที่แบบหน้าลอยๆ ตัวเป็นๆน่ะเห็นแบบอย่างนั้นเลยเวลาเขาหน้ามันนี่คืออย่างนี้เลยนะ มันเจ๋งมากรักมากตัวนี้
พี่มัง พี่มัง
มันคือ Pico 4 วันนั้นที่ unboxing ไปนะฮะ มีภาพวันนั้นวันก่อน ภาพ unboxing ดูจากแว็บแรกนะ ผมนึกถึง Ready Player One นี่ที่ใส่แล้วเป็นอย่างนี้ รักมากตัวนี้บอกนะครับที่ผมจะบอกเนี่ยเป็นความรู้สึกที่หลังจากใช้มาประมาณ 2 อาทิตย์กว่านะ ใช้แบบจริงจังด้วย ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้ทำให้ผมแบบว่าความอยากได้เจ้าตัว Apple Vision Pro เนี่ย มีอยู่นะซื้อแน่นอนตัวนั้นน่ะ แต่ตัวนี้ทำให้เหมือนแบบหายอยากไปเยอะ อย่างแรกที่ผมไม่ชอบแล้วผมตัดทิ้งไปแล้วก็คือว่าไอ้ตรงหัวข้างบน ดูจากรูปเห็นไหมฮะ มันจะมีหัวข้างบนเนี่ย ฟืดผมก็เด็ดออก ทรงผมมันจะไม่เสียทรงเว้ยเนี่ยทรงผมดูสิผมทรงผมอย่างนี้นะ ผมใส่ปีโก้ไม่ให้เสียทรงได้อะดูสิครับนี่นะดูสิเนี่ยดู ชอบใส่ถอดแล้วไม่เสียทรง แล้วผมก็ชอบที่ว่ามันสามารถหักได้สูงขนาดนี้ดูสิ มันทำให้บางครั้งนะไม่ใช่ทุกครั้งผมสามารถดูอะไรแค่นี้ได้อะดูแบบเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ไม่โดนผมเลยนะ ชอบที่แบตเตอรี่อยู่ข้างหลัง มันไม่มีความหนักหน้ามา ตัวนี้หนักประมาณครึ่งโล รวมแบตทุกอย่างประมาณ500 กรัม Play 5 เล่นไปปุ๊บ เวลาที่เราหยุดเล่นเนี่ย เราจะมองเห็นข้างนอกเขาเรียกว่า pass through เนี่ย มันเป็นขาวดำไง ตัวนี้มีกล้องนะเป็นสี แล้วผมก็ชอบโหมด มันมีโหมดที่แบบว่าเราเล่นๆอยู่เนี่ยต้อง tap ข้างๆใช่ไหมปุ๊บปุ๊บเขาเรียกว่า quick see through mode ครับ tap 2ทีปิ๊บเปียข้างๆ แล้วบางที tap ติดบ้างไม่ติดบ้าง คือเอานี้แม่งตีเลยนะฮะ อันนั้นติด 100%ทุกครั้งนะฮะ ถ้าใครมีปัญหานี้นะ คุณเล่นใน recliner เก้าอี้เองได้ หรือเล่นบนเตียงนอนเนี่ย ปรับโหมดนี้มันก็จะทำให้เราเหมือนแบบออกแบบให้เรานอนเล่นได้สำหรับบางแอปบางอันหรือหนังบางเรื่องนะฮะ
君のと。
มันเป็นหนังพาโนรามาหนัง VR เนี่ยนะเราดูแบบโหดูนางแบบคนนึงเดินแบบอยู่ที่ไหนอะอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่ที่รัสเซีย แล้วมันดูเป็นสามมิติได้อะผมแบบว้าว และที่ชอบคือมีนางแบบไลฟ์ได้เนี่ยที่ผมทำ capture ให้ดูเนี่ยไอ้พวกที่ capture หน้าจอมาเนี่ยมันเป็น 2D นะ มันไม่สามมิติเลยเวลาดูของจริงมันจะเห็นเป็นสามมิติตัวนูนๆขึ้นมาแบบเป็นคนจริงๆอะต้องบอกก่อนพวก capture หน้าจอทั้งหมดเนี่ยทั้งเกมทั้งอะไรมันเป็น 2D ครับแต่พอเป็น 3D ประสบการณ์แม่งแบบอีกแบบหนึ่งเลย ทุกคืนจะมีสาวจีนมาไลฟ์นะแล้วก็แบบผมก็กดไลค์ให้นะครับแบบกดไลค์กดไลค์กดไลค์ให้นะฮะมีคนหนึ่งอยู่ที่อเมริกาไลฟ์อยู่ ผมเข้าไปเขาก็เรียกชื่อ Hi มังตอนตี 3นะฮะผมก็เข้าไปโอ้ยกดไลค์ให้เลยรัวไลค์ปุ๊บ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 ให้เลยคือถ้าเห็นเขาเป็น
พี่มัง
3D 3มิติแล้วเขาเหมือนแบบไลฟ์คุยกับเราอย่างเงี้ยผมชอบมากมันเป็นดูฟรีนะครับชอบที่สุดโหลดหนัง
だってこんないいホテル泊まってるなんて、
VR เข้าไปเองดูได้
お部屋見てみたいじゃん。
หนัง VR เจอน้อง eimi fukada เนี่ยบ่อยมากเลยแล้วน้องเพื่อนญี่ปุ่นของผมเนี่ยเจอกันทุกคืนเลยนะครับ แบบว่าทักทายกันตัวเป็นๆเลยนะ โอ้โหแบบคือเราอยู่ใน experience ที่แบบว่าไม่อยากบอกทะลึ่งนะ แต่มันว้าวมากอะน้อง Tsukasa Aoi โอ้โห คนนี้แบบว่าละลายมาก แล้วก็มี kana momonogi อย่างเงี้ยโอ้โหน่ารักมาก
お部屋見て
และผมรู้สึกว่าตอนแรกที่ได้มาวันนั้นอะวันที่ unboxing วันนั้นอะกับตอนเนี้ยความรู้สึกแตกต่างกัน ต้องบอกว่า PlayStation VR เนี่ยสำหรับ hardcore เล่นเกม มันคือเกมเลยล้วนๆ ว่าจะเล่นพวก Gran Turismo Resident Evil หรือจะเป็นเกมพวกเกรด A Triple A ของเขาเนี่ย มันคือเกมล้วนๆ แต่ตัวเนี้ยมันคือ Multimedia Entertainment ต่างๆ Surf the Web ดู YouTube โปรแกรม YouTube Netflix Amazon Prime HBO โหลดได้หมดนะครับ เกม Angry Bird Honkai Star Rail เดี๋ยวผมก็โหลดมาเล่นในนี้ เพราะมันต้องลงนี่ครับ APK หมด APK นะครับก็ย่อมาจาก Android Packaging Kit เฮ้ย นี่จะสอนแบบ Hack Pico เหรอ ไม่ใช่ครับ ลง APK Pure APK PURE เข้าเว็บนี้ไปนะ พอลงแอปพลิเคชันเข้ามาในนี้แล้วนะครับ คุณสามารถจากแอปเนี้ยโหลดเป็นพวก Netflix Amazon Prime HBO Disney Plus ดูในนี้ได้หมด ดูแบบจอพันนิ้วได้เลย ซูมเอาแบบอย่างนั้นอย่างนี้ตะแคงดูตะแคงนอนภาพอย่างนี้นะ อย่างนี้ ผมกดปุ่มปุ๊บ แม่ง reset ให้อย่างนี้เลย คือเจ๋งอย่างนั้นนะนอนดูอย่างนั้นเลย แบตได้เท่าไหร่ แบตได้ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ หมดเร็วชิบเป๋ง แต่ผมก็แก้ปัญหาได้ไงโดยกันนี่ ซื้อนี่มาละ Move ลองดูได้ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะครับ อันนี้เป็น power bank นะคะ จิ้มข้างๆเลย จิ้มข้างๆ Pico เลยแบบนี้เลย แล้วไม่หลุดด้วย เห็นไหมฮะ ไม่ตกเนี่ยชาร์จอยู่ charging เลยเนี่ยชาร์จปุ๊บก็ charging เลย อีก 5,000 มิลลิแอมก็ได้ประมาณ 4 ชั่วโมง เจอเจ้า Move นี่ไว้เดี๋ยวมีลิงก์ข้างล่างให้นะ ตัวนี้มันทำได้เหมือน Apple เลยรู้ไหม เวลาผมใช้เจ้าตัวนี้อยู่นะ ไอ้จอยเนี่ยเวลาใช้มันก็จะมีเส้น ยิงยิงไปรู้อยู่แล้วคนเล่นอยู่ใช่ไหมผมกดค้างไอ้ปุ่มไอ้กลมๆมันเนี่ย กดปุ่มกลมค้างไว้ 5 วิปุ๊บดับไปเนี่ย มันสามารถที่จะใช้มือ control อย่างนี้เลย มันจะเห็นมือผมขึ้นมาเลยนะ เลื่อนอะไรไปโป๊ะ pause play pause เลื่อน scroll scroll เห็นทั้งสองมือเลยนะฮะ เห็นทั้งสองมือเลย มีความรู้สึกว่ามันเฮ้ยเหมือน Apple ที่เขาโฆษณาไว้เลย ไม่รู้ว่ามีโหมดนี้มาก่อนนะ แต่ถ้าเราปิดโหมดเนี่ย มันจะเป็นจุดตรงกลางจอ แล้วเราใช้ตรงเนี้ยควบคุมนะฮะ คุณสามารถทำมืออย่างนี้ปุ๊บ 1 2 3 4กำมือปล่อย แบมือปล่อย แต่มันก็จำกัดมาก limited มากฟีเจอร์ใช้มือเนี่ย แต่มันทำให้ผมแบบเห็นภาพในอนาคต อนาคตที่เราจะใช้มือเนี่ย แล้วไม่มีจอยสติ๊กมันจะได้feeling เหมือนเล่น Pico อย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าเวลาเล่นเกมต่อยมวยเนี่ยอย่างที่บอกอะ มันก็มีfeedback นะ มันก็มีบึ่งมีความสั่น หรือเวลาเล่นอะไรพวกนั้นคือถ้ามันไม่มีอีกหน่อยเราเล่นมือเปล่าแล้วทำอะไรมือเปล่าอะ มันไม่สั่นนะแล้วมันจะได้อารมณ์เหรอ อันนี้ผมห่วง คือตัวเนี้ยผมซื้อเกมออกกำลังกายมาหลังจากที่ได้มาเนี่ย4-5เกมเลย ก็มีเกมออกกำลังกาย มีเกมที่เป็นแบบดีทุกเกม เกมที่ให้มานี่มูลค่าจริงๆก็ 3,000 บาทแล้วนะ เขาให้มาฟรีกับทุกทุก purchase เลยทุกการซื้อนะ เกมหลายอันที่ผมอยากเล่นเกมยิงๆ ทั้งหลายหลายตัวที่บางเกมก็ไม่มีใน Play 5นะครับ ก็ถือว่าโอเครอตอนอยู่ใน Play 5ผมก็หาไม่เจอ เจอในนี้ก็คือโหก็ซื้อเกมไปเยอะมากนะฮะ ผมชอบ VR Fitness One ผมตั้งชื่อโค้ชของผมเองนะ ออกกำลังกายทุกวันเลย ทุกเย็นนี่มันอ่ะอ่ะต่อยมวยต่อยแล้ว เพื่อที่จะเก็บเงินนะฮะ ไปแต่งซื้อ makeup ใหม่แต่งชุดเปลี่ยนชุดให้นะฮะ เปลี่ยนทรงผมต่างๆ นี่แค่เกมเดียวนะ แบบต่อยมวย มีฟิตเนส มีcardio cardio แบบ workout แบบ 20 30 40 แบบเลย แล้วก็customize trainer ในฝันแล้วเป็น 3D ด้วย ผมเล่น ๆ ไปผมก็สะกิดเธอนี่เป็นไง เป็นไง ฮัลโหล
Okay, let's continue.
เรารู้สึกเป็นห่วงมนุษย์โลกมากเลยนะฮะว่าต่อไปจะไม่มีใครสืบพันธุ์แล้วเอาไปเรื่องนั้นได้ไง เพราะมันฟินมากเหมือนมีสาวแบบสาวญี่ปุ่นแบบสามมิติบนเตียงทุกวันนะครับ ไม่พอเจอน้องๆ ฝรั่งที่เป็นเทรนเนอร์ให้ผม อยู่ตรง living room ตรงนี้อันนี้คือสุดมาก feeling นี่คือแบบว่าทำงานเหนื่อยๆมานี่ฟินมาก ชอบอย่างหนึ่งคือปกติเนี่ย ถ้าเล่นในพวกนี้มันต้องใส่หูฟังใช่ไหมอันนี้แน่นอนฮะหูฟังบลูทูธแล้วก็ connect เลยผมก็ลอง connect ละแต่ที่เล่นมา 99%ผมไม่ connect หูฟังเลย ใช่ครับ ถ้านั่งกับแฟน นั่งกับลูก นั่งกับเมีย นั่งกับพ่อ นั่งกับแม่ในรถอะไรเงี้ยใส่หูฟังเพื่อไม่กวนคนอื่น แต่ตอนเนี้ยหูฟังของมันเองเนี่ยมันดังพอที่รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องใส่หูฟังเลยอะแล้วเป็นเหมือนแบบ Spatial Audio นิดนึงคือแบบโอ้ยคือผมถึงบอกไงว่าหลังจากที่ลองเล่นมาทุกอย่างเลยนะ Apple Vision ไม่ลองละเดาได้ว่ามันสุดยอดจริงๆหรือจะเป็นตัว Pico 4 หรือจะเป็นของ Facebook อะไรก็ตามเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ content It's all about content ถ้าคอนเทนต์มันดีอะไอ้เจ้า Pico ตัวเนี้ย มันดึงศักยภาพของคอนเทนต์ของเราออกมาได้ เคยใครโหลดหนังตามอินเทอร์เน็ตมาหนังเรื่องหนึ่งก็ประมาณ 1-4 กิกใช่ไหมแต่หนัง VR มันจะประมาณ 15 กิกะไบต์คุณภาพมันจะชัดมาก อย่างที่บอกนะครับ ตั้งแต่ Apple Vision Pro เปิดตัวไปเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตของ Apple เนี่ยมันจะใส่กันยังไง แต่เจ้า Pico ตัวเนี้ยมันก็เป็นเหมือนคอมตัวหนึ่ง ผมก็เอาพวกหนัง VR พวกนี้มาใส่เพราะว่าเวลาใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นหนังที่เหมือนแบบ 2 จออย่างนี้มา เราก็ปรับให้เป็นโหมดแบบว่าโหมด 3D ปุ๊บ แล้วก็ใส่ 3D effect ปิ้ง โอ้โห แบบคราวนี้แหละ โอ้โห ภาพเนี่ย ภาพ AV ที่แบบหน้าลอยๆ ตัวเป็นๆน่ะ เห็นแบบอย่างนั้นเลย เวลาเขาหน้ามันนี่คืออย่างนี้เลยนะ เฮ้ย เข้ามาหาหูมาพูดใส่หูเราออกซ้ายขวากันเลย มันเจ๋งมาก มันเจ๋งจริง และนี่แหละครับ วงการ AV ญี่ปุ่นนะผมสังเกตพูดถึงวงการ AV ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เริ่มผลิตคอนเทนต์ที่เป็น VR มากขึ้น ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก มันก็คือแบบ มันคือโลกใหม่ไง ให้คะแนนก่อนดีกว่า ความคมชัดนะ ผมให้เลย 8.8 เต็ม 10 นะครับ การดีไซน์ออกแบบตรงนี้ผมให้ 8.5 นะครับ ประสบการณ์ให้ 9.3 เลยตอนนี้นะ มันราคาเท่านี้มันได้เท่านี้คือดีมาก การจับถือเนี่ยผมไม่ใส่ที่รัดข้อมือนี่นะเขาบอกให้ใส่แต่ผมขี้เกียจ ผมจะชอบอะไรที่แบบดิบๆหน่อย คือตอนนี้ผมอยากตอนแรกที่ผมได้มาเนี่ยผมรู้สึกตอนที่ว่าย้อนไปอดีตได้ประมาณรู้สึกให้ 7 ตอนนี้ผมให้ 8.8 เลยเกือบ 9 เลยชอบมาก เปรียบเทียบกับพวกแว่น xreal nreal ที่ผมเคยรีวิวไป อันนั้นมันคือจอสกรีนนะครับ มันขยายไม่ได้มันประมาณแบบเนี้ยประมาณใหญ่ๆเกือบ100 นิ้วแหละ แต่มันขยายไม่ได้นะครับ เสียงเจ้าตัวนี้ดังกว่าแต่ nreal พกพาเต็ม 10 เลย แต่อันนี้พกพาไม่สะดวกเท่านะครับ ก็ถือว่าถ้าเปรียบเทียบกันอันนั้นมันคือจอ อันนี้มันคือแว่น VR ตัวนี้มันจะเปรียบเทียบกับใครของ Apple ได้มากกว่านะครับ ถ้าราคาเนี่ยเปรียบเทียบราคา Apple ที่แสนกว่าบาทเข้าไทย130,000 140,000เนี่ยเดานะ ตัวเนี้ย13,000 14,000เนี่ยถ้าพูดถึงความคุ้มค่าตัวนี้คุ้มกว่าเยอะ แล้วผมเชื่อว่า Apple Vision Pro ไม่ได้ดีกว่าตัวนี้ 10 เท่าแน่นอน ซึ่งตัวเนี้ยถ้าพูดถึง form factor หรือแบบการใช้งานน่ะความเทอะทะอะไรของมันเนี่ยก็มันบางแล้วนะ แต่มันก็ยังพกแบบต้องพกอย่างเงี้ยพกเป็นก้อนๆ มันไม่สามารถที่จะ collapse เป็นเล็กๆได้นะครับ มันก็คล้ายๆพวก Apple Vision Pro แหละ มันก็ต้องพกมีเคสมีอะไรให้มันเนี่ย ปกติผมก็จะใส่ตรงนี้ตรงกลางเลย พกเก็บอย่างเงี้ยเก็บที่ตรงกลางปุ๊บอย่างงี้ นี่นะก็เป็น product ที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากนะ ไม่คิดว่าจะชอบขนาดนี้นะ ไม่ได้อวยจริงๆนี่คือจากความรู้สึกจริงนะฮะ เป็นเหมือนสิ่งที่เรียกได้ว่าหมื่นกว่าบาทที่ผมว่าคุ้มที่สุดอันหนึ่งที่คนที่ชอบ gadget ไอทีจะหาเล่นได้ แต่สุดท้ายคนที่ดูช่องนี้อยู่มีกันละครึ่งหนึ่งหรือเปล่า คราวนี้เพื่อนๆนะครับ มีอะไรสามารถบอกผมได้นะ จะเพิ่มประสบการณ์ Pico ให้มันเจ๋งกว่านี้ได้ยังไง Pico 4 ตัวเนี้ยผมจะไปโหลดอะไรโหลดหนังอะไรมาดูมีช่องทางไหนทำให้มันเจ๋งขึ้นได้ บอกกันหน่อย
มั้ง
แชร์กันหน่อย
พี่มั้ง
เดี๋ยวผมจะอ่าน อยากได้อีกตัว อยากได้256อ่ะ ตัวเนี้ย ถ้าคุณไม่ใส่ก็อยู่ในโลกแบบเดิมๆครับเอายุ้ยสวัสดีจ้ายุ้ยฮาตาโน่ อิมิสวัสดีจ้า โอ้ย ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
กล้องที่ดีอาจจะไม่ค่อยมีความหมาย ถ้าคุณนั้น ยังไม่เข้าใจ